พาผู้โปกพงเงา นาคราชเจ้าตนโหม จอมเสียผู้กุมกังเก่าปกจอมทามเจ้าโลกนาถ จอมพระนาคราชแท้น้ำเอินเหียคาม ผู้ทรงงามสูงโหบทรงสีสันสิง ทวนคู่มวนมิงแก้วแนวล้วนกระบวนสี แล้วจึงว่าบัดนี้ ข้าจะแปลงวจีถอยห้อยความพดบทวาดมานพอนันตนาคราชเจ้าตนเป็นเงาในสากล ตนเป็นใหญ่ในห้องนาที่ท้องแสนยานผู้ขานน้ำมีในห่วมกวมเท่ากับกัน องค์มีฤทธิ์เถิงสะบันผ่านโลกโลกาเมื่อนี้ข้าสิสมมา ว่าห่วมเป็นความเขา